สวัสดีครับ วันนี้กำลัง sound check ครับ
กำลัง sound check ครับ DD Music ครับ ครับ sound check อาจารย์นักดนตรีเตรียมความพร้อมครับสิได้ sound check กันแล้วกันครับผม ครับ เดี๋ยวกำลังร่องกลองครับ ร่องกลองครับ ร่องกลอง อาจารย์เหยียบไปเลยอาจารย์ เหยียบครับ เหยียบ เหยียบครับ เหยียบ เหยียบไป เหยียบไป เหยียบไปเลยอาจารย์ เหยียบไปเลย อาจารย์เหยียบไปได้ไหมอาจารย์ เหยียบไป อีก ไปอีก เหยียบไปอีก โอเค นี่ครับ เสียงที่ผมมาครับ ตึบ ตึบครับ ยับเข้ายับออก ครับ ต่อไปครับ สแนร์ ครับ ครับ กระเดื่องครับ ครับ ไฟห้ำ ก็เป็น CMC ครับ อ้าว เจ๊พรเสียบลายไว้แล้วนี่เว้ย ยังไงแฮดลายหนึ่งมันได้เสียบอยู่ นะครับ โอ้ย เฮ็ดเส้น เฮ้ย เจ๊พร เจ๊ เจ๊ หาสายบ่เจ๊ มองไปเสียวะ ไปเลยดิ จักแล้ว เจ๊ เจ้าเสียบลายแล้วเหรอวะเจ๊ เจ้าเสียบลายไว้แล้วดิ โอ้ย ไอ้กูสามลายหมดเลย บล็อกสองเส้นแล้วก็ไฮแฮทจะว่าเสียบเลยเจ๊ จังเจ๊ ข่อยกับมันกินด้วยกัน พยานกับมันกินด้วยกัน จังกินบ่ข่อย นี่มาซอยมือมิกนี่ โอ้ย ประสาทอีกแล้วลูกพี่กู อ่ะ เอามือไฟสแต็กนะครับผม มือไฟครับ บ่ได้ว่าครับ เพราะว่าเจ้าแล้วแล้วเวียก นะครับ บอลเสียบไล่ เพราะเส้นอยู่ ห่วงกินข้าวนะครับ โอเวอร์เฮดเรียบร้อยแล้วครับ อาจารย์ขอโอเวอร์เฮดเพิ่นนะครับ ซ้ายขวา
เอาไปมาเบิด เอาไปที่เสียบ เอาตัวสองที่เสียบ
เหลือไฮแฮท
เอาต้องแขนเลย
ครับทีมงานดนตรี DD Music ครับวันนี้อุบลราชธานีครับรับรองว่าเศร้าแสบดากแน่นอนอาจารย์ดนตรีมาครับวันนี้ ครับชุดกลองเป็นของ CMC ครับของไทยครับน่าจะเป็นรีโม น่าเป็นรีโมนะครับ แต่ว่าทอมหนึ่งอีแวนเนาะอีแวน น่าเป็นอีแวนอันนี้จะเป็นรีโมครับ อันนี้เป็นอีแวนครับน่าแสดงเป็นอีแวนครับ ฟอทอมกับเป็นรีโมครับชุดแชร์จะเป็นมิสเตอร์ดัมครับนี่ ไลท์นี่เป็นของอย่างนั้นซินเจียนบ่ครับซินเจียนไลท์ซินเจียนนะครับ ทางนี้ก็เป็นซินเจียนด้วยกัน
ก็ดังนั่น
หนามันช่วงนี้หนาหนาวครับหนาหนาว เข้าใจไหมครับ ช่วงนี้หนาหนาวครับ
มันเป็น มันงานอยู่
มันหนาแตกพี่
โอ้กองหน้าแตกว่ะ
พวกเข้าใจแล้วน้ำมุกเนาะมันหนาหนาว สักกะว่าหน้าหนาวสาวขาแตกฮะ แต่พอโดนแม่มันแตก ฟังเสียงกับหูแล้วมันก็แตกนะครับหนาเป็นของ อู้ เอ้ยหนาว
2 3
อะไรก็
1 2 3ครับ
1 2 3ซื้อเงินผ่อนซื้อเงินผ่อน ให้
ให้แขนได้ครับ
ครับ ให้เป็นห้องยังอาจารย์ อู้เจริญพร
ของเราหลามัน
แม่นครับโอ้ เราไปกันได้เล่นตลกครับ เจริญพรครับ นี่ครับ
ครับอาจารย์
ครับ สองไร่บ่หรือไร่เดียว สองไร่ได้เอลอา ปล่อยครับเบียวไปปล่อย
7 กับ 10เนี่ย ตัวได้7ตัวได้10
บอกเลยครับ
ตัวนึง7 ตัวนึง 8ตัวนึง10
อ่ะอียังดังไหม
8ว่าอาจารย์นวด8เนาะ
ไม่ยังมาจากอย่าง
สัญญา
8 8ยังนี่ ครับเอวกัน
เป็นที่สายครับ อาจารย์พ่อเปลี่ยนสายเหรอ ยี่บอกเรื่องไหน
เป็น10ที่เป็น10
เอาเข้าเบลก่อนอาจารย์เอาเข้าเบลก่อน เอาเข้าเบลก่อนจะพาทอม
ตรง
เป็นไงครับเอว
แม่ผมก็ กวนประสาท
อีกนิดนึงครับ อ่ะทอมบ้าลองบอทอมมารีนใส่กันนะครับ มันดังเป็น66ไง นี่เดียวอันนี้ได้ดังแห้ง จังหวะ นะครับเทมโปอยู่ที่164ครับ
หนึ่งสองสาม โอเคครับอาจารย์
เอาขึ้นมาสองเลยครับอีกหนึ่งอีกนิดนึง เอาเนาะ แม่นครับ เอาอยู่ปะ เอาข้าวเปรียวอีกนิดนึงครับ
ครับ
ข้าวเปรียวเนาะ
หน้าฟอนต์โอเคยังครับ อาจารย์ครับรวบเพลงซาซาให้เพิ่นเก็บรายละเอียดได้นะครับ
เจ๊ก็ได้ผู้ใดบ่จังหน่อยมัน
อุ้ยหนาว ดังไฟฟิงทั้งห้าห้องหมดเนี่ย
อย่าเพิ่งใจเย็นใจอย่าเพิ่งโอ้ยก็ได้กินจะโล
นั่นแห้งว่าได้กินหัวงอกนั่งก่อนไอ้
เย็นไปเฝ้าแล้วอาจารย์ฟอด
คอยก็ว่าได้กินจะว่าได้กินเล่าแห้งว่าได้กินนะครับเอาไป
ของดังก็จะยางก็จะไป
ครับเพลงช้าๆลองสาสักสองผลงานเพลงกันแล้วกันนะฮะ เอา นี่ครับ จานักดนตรี DD Music ก็ได้แล้วครับ ถุย นี่ครับมือกีตาร์ครับเฟนเดอร์ครับสตาร์โตครับ
คือทอดความเก่าตั้งแต่เป็นบ่าวเป็นสาวผู้ใหม่ เจ้างามปานว่านางไอ
งาม วานะ ไอก็ได้
อายก็ได้ ฉายาผาแดง
ฉายาผาแดง
ให้บ้านป่าเหมาะสมเป็นสิ่งสองตอนอ่อนชี
บ่สมเป็นสิ่งสองตอน
อายแต่งขึ้นนั้นเห็นเขาหักเขาแพ้
เอาล่างลงไปเลย
เบิ่งแยง กันหอดของฝัน แต่หลายปีผ่านย้อนเงินย้อนงานและวันเวลา
นี่ครับอาจารย์ผู้เชี่ยวสามารถกำลังลองซาวครับ
เฮ็ดให้ หาเขาห่างป่า โชคชะตา พัดพาจากกัน ข่าวว่าน้องนางไอ มีคนกอดไข่ได้เข้าพาควันจนมีลูกมีเต้านำกัน
ร่วมครับโอ้ สองใบเลยผู้เดียว
อายยังจำต้องเฮ็ดใจ
นี่ครับอาจารย์ผู้แทนครับ
เมื่อ
ยอดครับ
บุญบังไฟ อายยังจำได้อยู่ริมหนองหา
ลองข้างหน้า ครับพี่น้องจะไปข้างหน้าครับ
เมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดงนางไอ
นี่สัญญา
ด้วยสัญญาสิบ่
คือว่าโอ
ลงคือน้องหา
้ แดนเซอร์หนาวบ่ครับหนาวบ่
ไงอีกเดือสา ผาแดงนางไอ
หนาวบ่
สิหากันไป
หนาวบ่
บ่ไหวสา
นี่ครับสาวสวยครับทีม
ย
แดนเซอร์ทีมไหนครับผม
คิดหอดคือเก่า
แดนเซอร์ทีมไหน
แม่หักสองเฮาสิสุดทางฝัน
ซื้อทีม บ่ได้ยิน
ใจอายก็ยังยืนยัน
ซื้อทีมซื้อว่ายังไง
ถึงสามีนั้น
ซื้อทีมซื้อว่ายังไงซื้อทีมแดนเซอร์
บ่ได้ เป็นแฟน อายสิจูดบั้งไฟ
นิชาแดนครับสาวสวยครับวันนี้มีแดนเซอร์มี
แล้วฝากคำไปบอกพญาแลว่าผาแดงนั้นมันยังแก่น
ของงานครับ นี่คุณแม่ครับแดนเซอร์ มาจากศรีสะเกษครับ
รอสายแดงนางไอ
มารับลมหนาวอยู่อุบล มาไกลครับหากินไกลครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปหาวุฒิชัยวงศ์สามารถครับ นี่ เขาแท้เขา หันกล้องเลย นะครับลองสักครับ
เมื่อบุญบั้งไฟ ไอ้ยังจำได้อยู่หนองหานเมื่อครั้งหลายปีก่อนนั้นเคยย้อนตำนานผาแดง ด้วยสัญญาสิบ่ ลงคือน้องหานไงอีกเดือสาผาแดงนางไอสิหากันไป บ่ไหวสาย คือทอดคือเก่าแม้หากสองเฮาสิสุดทางฝัน ใจอายก็ยังยืนยันถึงสาที่นั้นบ่ได้เป็นแฟน อายสิจูดบั้งไฟ แล้วฝากคำไปบอกพญาแทนว่าผาแดงนั้นมันยังแก่นรอต่อสายแนนนางอายของอายสามีขาดผู้ร่วมใจ สิหาศาสตร์ใหม่ นางไอ ของอา
ครับ
ย
หนุ่มน้อยจากเมืองตาสุขครับ หมอลำเทพพบุตรครับเดี๋ยวไปให้ฉายาเพิ่นครับ
สุดยอดเลยเสียงคุณสายันสาวดาวดาว
เดี๋ยวไปให้ฉายาเพิ่นไว้ หนุ่มหมอลำเสียงเทพบุตรครับวุฒิชัยวงศ์สามารถครับให้ฉายาเลยครับ ให้ฉายานะครับ
กินข้าวน้ำกันครับพี่น้องครับ
ครับผมครับผม เขาพันอยากช่วงนี้ครับเฮ็ดเวียกก่อนครับผมโน้หนางามออกมาเลยครับเพราะว่า ถ้าเป็นช่างไฟจะใส่กล้องถ้าหันนี้ปุ๊บหนามืดถ้าหนาวนี้ปุ๊บหนานวล
ใสครับ
ใส่ปิ้งเลยว่ายังคือตุกแพทย์ใส่ดี
ครับ
น่าจะสว่างครับเดี๋ยวเจอกันในช่อง YouTube สายัณต์ ทองสวัสดิ์กันแล้วกันนะครับ
ผมสวัสดีครับ
ครับผม